สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Books of Life Podcast กับผมณัฐ ณัฐกูลนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ฟังอีกครั้งนะครับ เพราะว่า ห่างหายไปนานจริงๆนะครับ กับการ อัปเดตคลิปวิดีโอนะครับลง YouTube ช่องนี้นะครับ เปรียบเทียบกับคลิปล่าสุดที่ผมอัปเดตลงไปเนี่ยก็ โหผมระยะเวลาทิ้งห่างไปนานมากนะครับ จึงก็สืบเนื่องกับปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ passion นะครับ หรือเรื่องของ ผมรู้สึกว่า มันมีความย้อนแย้งในตัวเองบางครั้งเหมือนกันนะครับทำให้ ใช้เวลานะครับไปศึกษาไปทำความเข้าใจตัวเอง สักพักหนึ่งเลยนะครับ ก่อนที่จะได้กลับมานะครับ ทำคลิปวิดีโอแล้วก็ถ่ายทอดให้กับคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับ การกลับมาทำคลิปอีกครั้งในตอนนี้นะครับ ผมก็อยากที่จะ นำหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ที่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ ชื่อนะครับ ชื่อของหนังสือเนี่ยคล้ายกับชื่อช่องเลยนะครับ แล้วก็ เรื่องราวที่ผู้เขียนเล่มนี้เขียนเนี่ยผมรู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือนะครับ หรือชอบหนังสือแล้วเนี่ยจะประทับใจนะครับ กับบทความนะครับ ความเรียงที่เขียนอยู่ในหนังสือเล่มนี้มากๆนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ ชื่อว่า The Secret Life of Books นะครับ ซึ่ง เขียนโดยคุณทอมโมนะครับ ถ้าเกิดว่า ผมอ่านหนังสือภาษาอังกฤษไม่ผิดนะครับ ก็เขียนโดยคุณทอมโม แล้วก็หนังสือเล่มนี้นะครับ ที่ผมอ่านอยู่เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่ามีเวอร์ชันภาษาไทยไหมนะครับ แต่ก็เป็นอีกเล่มนะครับ ที่ผมรู้สึกว่า อยากที่จะแนะนำให้คุณผู้อ่านเนี่ยให้คุณผู้ฟังนะครับ ลองหาอ่านกันดูนะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะมีเวอร์ชัน PDF ที่เป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับ ที่ผมอยากจะพูดเนี่ยจะอยู่ครอบคลุมนะครับในบทที่1นะ ซึ่ง ในบทนี้นะครับ ผู้เขียนเนี่ยเขาได้ เล่าถึงความแตกต่างนะครับของหนังสือที่พวกเราเนี่ย อาจจะคุ้นเคยกันดีนะครับ เพื่อให้เห็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ที่เราอาจที่จะ ยังไม่ค่อยได้มองถึงมุมมองนั้นนะครับ เมื่อเวลาเราอ่านหนังสือกันนะครับ เราลองมาเริ่มต้นกันตรงนี้ครับว่าเวลาเราอ่านหนังสือนะครับ เรา รู้สึกยังไงกับหนังสือครับ เวลาเราอ่านหนังสือเนี่ย บางครั้งนะครับ เราอาจจะ ลืมบางด้านของหนังสือไปก็ได้นะครับ เพราะว่าหนังสือเนี่ยทุกครั้งที่เราเปิดอ่านนะครับ เราอาจจะคิดแค่ว่าเราโฟกัสนะครับอยู่กับที่ตัวอักษรของหนังสือ เราโฟกัสอยู่ที่เรื่องราวนะครับ ที่ผู้เขียนเนี่ยพยายามที่จะถ่ายทอดให้กับเรานะครับ แต่จริงๆแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความน่าอัศจรรย์นะครับของหนังสือ เพราะว่า มันสามารถที่จะนะครับ ทำให้เสียงในหัวของเราเนี่ย จากที่เป็นเสียงของเรากลายเป็นเสียงของ นักเขียนได้นะครับ เรื่องราวเราสามารถที่จะจินตนาการตามเรื่องราวที่ นักเขียนอยากจะถ่ายทอดออกมาผ่านตัวหนังสือนะครับ ทุกครั้งที่เราอ่านหนังสือในลักษณะนี้นะครับเราจะเข้าถึงความมหัศจรรย์นะครับของตัวอักษร เราสามารถทำความเข้าใจในเรื่องเราสามารถที่จะ เรียนรู้บางสิ่งอย่างหรือจินตนาการตามเรื่องราวที่ผู้เขียนแต่งขึ้นมานะครับ แต่อีกมุมมองหนึ่งนะครับถ้าเกิดเราโฟกัสอยู่กับที่ตัวอักษรอย่างเดียวเนี่ย เราจะลืมมุมมองที่หนังสือเนี่ยก็เป็นเหมือนกับ สิ่งของหรือ object นะครับหรือว่า things เนี่ยที่ในผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เขียนเอาไว้เนี่ยบางครั้งเราอาจจะลืมนึกถึงเรื่องนี้ไปนะครับ หนังสือนะครับมันเป็นอะไรที่ มากกว่าการที่เรา อ่านนะครับแล้วเราเข้าใจ เรื่องราวในเล่มนี้นะครับเพราะว่า ถ้าลองสังเกตนะครับ หนังสือในพื้นที่สาธารณะเนี่ยหรือว่าหนังสือในมุมมองภายนอกนะครับนอกจากมุมมองที่เรา มุมมองภายในหรือมุมมองที่เราอ่านหนังสือกันประจำนะครับในภายนอกเนี่ยหนังสือถูกใช้ในหลากหลายแง่มุมมากครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของไบเบิลใช่ไหมครับ ในศาสนาที่ นับถือพระเจ้านะครับหรือในศาสนาคริสต์นะครับเขาจะมีไบเบิลเล่มหนึ่งนะครับที่ บรรยายนะครับถึงคำสอนต่างๆของพระเจ้าใช่ไหมครับซึ่งถ้าเกิดว่า เราอยู่ในโบสถ์นะครับหรือเรากำลังทำพิธีอยู่เนี่ยไบเบิลเล่มนั้นเนี่ยจะเป็นมากกว่าหนังสือที่อ่านแล้วเราทำความเข้าใจเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่า หนังสือเนี่ยมันมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ เปรียบเทียบกับหลายๆ ตัวอย่างนะครับในหนังสือเล่มนี้เขายกอีกหนึ่งตัวอย่างขึ้นมานะครับเป็นตัวอย่างของเรื่องของการกฎหมายนะครับเวลาเราขึ้นศาลเนี่ยเขาจะมีการ สาบานใช่ไหมครับว่าจะพูดความจริงเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าในประเทศไทยเหมือนกันไหมนะครับในหนังสือเขาเล่าว่าการสาบานเพื่อพูดความจริงตรงนี้เนี่ยเขาจะสาบานตอนหนังสือเล่มหนึ่งนะครับที่น่าจะเป็นหนังสือที่เกี่ยวข้องกับน่าจะคล้ายๆกับหนังสือไบเบิลใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าผมเข้าใจผิดก็อยากจะให้คุณผู้ฟังลองคอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะครับ แต่ความสำคัญคือทุกครั้งที่ขึ้นศาลเนี่ยเขาจะมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะครับให้ เราเนี่ยถ้าเกิดเราอยู่ในศาลนะครับให้เราเนี่ยสามารถที่จะ สาบานนะครับต่อหนังสือเล่มนั้นนะครับ ว่าเราจะพูดความจริง นะครับ อันนี้เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งของหนังสือใช่ไหมครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องอ่านตัวอักษรข้างในนะครับเราก็มีความรู้สึกร่วมกับหนังสือนี้แล้วนะครับ หรือในอีกความหมายนะครับก็คือ ถ้าเกิดว่าเราลองมองอีกมุมหนึ่งนะครับหนังสือเป็นมากกว่ายานพาหนะนะครับที่ ลำเลียงตัวอักษรลำเลียงเรื่องราวมาสู่เรานะครับแต่หนังสือเนี่ยเป็นเหมือนกับวัตถุชนิดหนึ่งนะครับ ที่ รายล้อมอยู่รอบตัวเรานะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจก็คือ หนังสือเนี่ยทุกครั้งที่อ่านนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นหนังสือมือสองนะครับเราจะเห็นร่องรอยนะครับของ เจ้าของคนก่อนนะครับว่าเขาอ่านหนังสือเนี่ยในลักษณะไหนนะครับบางครั้งเราอาจจะเห็น คราบชาคราบกาแฟบางครั้งเราอาจจะเห็นตัว อักษรถูกขีดถูกไฮไลท์ไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเจอหนังสือในลักษณะนั้นนะครับ ผมรู้สึกว่าเราอาจจะ enjoy กับหนังสือได้มากกว่าเดิมนะครับถ้าเกิดว่าเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย ผู้อ่านคนก่อนเนี่ยเขาสนใจคำคำนี้นะหรือว่าผู้อ่านคนก่อนเนี่ยเขาชอบอ่านหนังสือแล้วก็กินชากินกาแฟไปด้วยใช่ไหมเนี่ยถึงมีคราบชาคราบกาแฟหกอยู่ติดหนังสือนะครับ หรือแม้กระทั่งรอยยับนะครับรอยย่นของปกนะครับของสันหนังสือก็ตามนะครับ ในแง่มุมนี้ก็คือการที่เราอ่านหนังสือนะครับแล้วเราสนใจเรื่องของ สิ่งภายนอกนอกจากตัวอักษรเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอาจจะกลายเป็นเหมือนนักสำรวจไปในตัวนะครับ เพราะว่าเราจะ รู้สึกสนใจนะครับ องค์ประกอบภายนอกแล้วก็อยากที่จะสำรวจลงไปข้างในนะครับว่า หนังสือที่ผ่านมาเนี่ยมีประวัติความเป็นมายังไงนะ ไม่ได้หมายถึงประวัติของการสร้างนะครับแต่ว่าหมายถึงประวัติการใช้งานคนใช้งานคนก่อนเนี่ย รักหนังสือมากแค่ไหนทะนุถนอมมากแค่ไหนหรือว่า ถึงแม้ว่าเราจะเห็นหนังสือยับเยินนะครับอาจจะหมายถึงว่าเขาชอบหนังสือเล่มนี้มากนะครับเลยอ่านบ่อยนะครับ การที่เราอ่านหนังสือพร้อมกับมุมมองของการเป็นนักสำรวจแบบนี้ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันก็น่าสนใจอีกแบบนึง นะครับแล้วก็ผู้เขียนนะครับเขาแบ่งประเภทของ คนอ่านหนังสือไว้2ประเภทนะครับ ประเภทแรกเนี่ยคือเป็นประเภทของคนที่ทนุถนอมหนังสือนะครับอีกประเภทหนึ่งก็คือคนที่ อ่านแบบ ขอให้ แค่เราอ่านหนังสือเล่มนั้นนะครับแค่เราเสพหนังสือเล่มนั้นเนี่ย โดยที่ไม่ได้สนใจเรื่องของรูปเล่มภายนอกมากเท่าไหร่นักนะครับก็เรื่องที่ตลกก็เป็นอยู่ว่านะครับก็คือถ้าเกิดว่าคนทั้งสองประเภทนี้เนี่ยมาเจอกันนะครับเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าคนที่ชอบดูแลหนังสือไปเจอกับคนที่อ่านหนังสือแบบ รู้สึกอ่านหนังสือแบบไม่ได้สนใจเรื่องของภายนอกเล่มนักนะครับอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนคนนี้เนี่ยถึง ใช้หนังสือแบบไม่ทะนุถนอมเลยนะครับทั้งที่ในมุมมองของคนคนนั้นเนี่ยอาจจะคิดว่าการใช้หนังสือแบบนี้แหละการเปิดหนังสือแบบ มีรอยยับนี่แหละการขีดเขียนหนังสือนี่แหละคือการใช้หนังสือแบบคุ้มค่าสมกับฟังก์ชันที่มันให้มาแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามุมมองกลับกัน คนที่รู้สึกว่าใช้หนังสือแบบ ยับเยินนะครับขีดเขียนหนังสือเนี่ยไปเจอกับคนที่อ่านแบบทะนุถนอมนะครับหรือว่าบรรจงอ่านเปิดทีละหน้านะครับอาจจะรู้สึกว่า นี่เธออ่านหนังสือเล่มนั้นจริงไหมเนี่ยทำไมถึง หนังสือถึงดูไม่เหมือนถูกอ่านมาก่อนเลยนะครับก็จะ ตีกันนะครับแต่ก็เป็นเรื่องตลกดีนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะมุมมองไหนเนี่ย ก็เป็นมุมมองของ ส่วนบุคคลทั้งนั้นใช่ไหมครับเราสามารถที่จะ ชอบหนังสือแล้วก็ดูแลรักษาได้หรือแม้กระทั่งเราสามารถชอบหนังสือแล้วก็ใช้งานนะครับ อย่างหนักมือได้ด้วยเช่นกันนะครับก็ ขึ้นอยู่กับความชอบของเราใช่ไหมครับโอเคแต่ก็นี่แหละครับ ประเด็นสำคัญที่ผมอยากจะพูด ในบทที่1ก็คือหนังสือนะครับถ้าเกิดว่า เรา ให้ความสนใจมันนะครับนอกจากการที่เรารับ input ที่เป็น text เข้ามาอย่างเดียวเนี่ยแล้วก็ เราให้ความสำคัญกับเรื่องของ things นะครับเรื่องของ object ถ้าเกิดว่าเรามองหนังสือเป็นวัตถุวัตถุหนึ่งนะครับผมรู้สึกว่ามันน่าจะมี ความรู้สึกในใจที่แปลกประหลาดเพิ่มขึ้นมาอีกความรู้สึกหนึ่งนะเพราะว่าทุกลองสังเกตดูนะครับถ้าเกิดว่าเรามองหนังสือเป็นวัตถุวัตถุชนิดหนึ่งนะครับเปรียบเทียบกันกับหนังสือที่ ผมว่าตัวอย่างนี้น่าสนใจหนังสือที่มีมุมมองความเป็นวัตถุเยอะเนี่ยก็คือหนังสือที่มีลายเซ็นของผู้เขียนนะครับ ถ้าหนังสือเล่มไหนนะครับมีลายเซ็นของผู้เขียนนะครับแม้ว่าจะเป็นหนังสือเล่มเดียวกันชื่อเรื่องชื่อเดียวกันเลยนะครับกับเล่มนั้นเนี่ยเขาไม่มีลายเซ็นของผู้เขียนมาเราอาจจะรู้สึกถึงคุณค่าของหนังสือที่แตกต่างกันเลยใช่ไหมครับ แล้วเวลาเราอ่านหนังสือที่รู้สึกมีคุณค่าครับความรู้สึกตอนอ่านเล่มนั้นมันจะเปลี่ยนไปไหมครับ ผมว่าเปลี่ยนนะ ทุกครั้งที่เราอ่านหนังสือที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเล่มนี้มัน มีระยะเวลาผ่านกาลเวลามานานนะครับโดยเฉพาะหนังสือเก่า ไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรข้างในนั้นกระดาษอาจจะซีดเหลืองแล้วก็ได้นะครับหน้าปกอาจจะยับเยิน แต่ความรู้สึกตอนที่เราอ่านเมื่อเปรียบเทียบกับหนังสือใหม่นะครับ ผมว่าไม่เหมือนกันนะ มันจะต้องมีความต่างกันอยู่แน่นะครับ ก็ใจความสำคัญของคลิปนี้นะครับผมก็ อยากจะแบ่งปันเรื่องราวนะครับ ว่าหนังสือเนี่ย จริงๆแล้ว แม้ว่าจะเป็นหนังสือเล่มเดียวกันเลยก็ตามนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราลองอ่านนะครับไปด้วยแล้วก็ พิเคราะห์พิจารณาถึง แง่มุมในเชิงวัตถุของหนังสือไปด้วยเนี่ย เฮ้ยมันก็น่าจะเพิ่มความ น่าสนใจให้หนังสือเล่มนั้นๆที่เราอ่านนะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่เพิ่งตีพิมพ์มาใหม่ก็ตามนะครับเราก็สามารถที่จะ ทำให้หนังสือเล่มนั้นเนี่ยกลายเป็นหนังสือที่ เฉพาะตัวของเราได้นะครับถ้าเกิดว่าคนอื่นได้มาเห็นเราอ่านหนังสือเล่มนั้นหรือคนอื่นยืมหนังสือของเราไปเขาอาจจะ เห็นเบื้องลึกเบื้องหลังของหนังสือเล่มนี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ทนุถนอมหนังสือนะครับคนที่ยืมหนังสือเล่มนี้ของเราไปอ่านต่อเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย เราให้คุณค่ากับการอ่านหนังสือแบบ ทนุถนอมนะครับ หรืออีกกรณีนึงถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราชอบขีดเขียนหนังสือแล้วมีคนยืมหนังสือของเราไปอ่านเขาอาจจะเห็นว่าเฮ้ย หนังสือเล่มนี้เนี่ย มีความน่าสนใจเพิ่มขึ้นนิดนึงนะเพราะว่า มีการขีดเขียนคำคำนี้มีไฮไลท์ด้วยทำไมคนอ่านก่อนหน้าเราถึงไฮไลท์คำนี้ไว้นะครับ ผมว่ามันก็เป็นการเพิ่มความน่าสนใจให้หนังสือด้วยนะครับ อีกเรื่องนึงที่ผมรู้สึกว่าผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับ คือในหนังสือสมัยก่อนเนี่ยเขาเล่าว่า ผู้เขียนเล่าว่าหนังสือสมัยก่อนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องมีมีดนะครับมีมีดไว้คอยกรีดหน้ากระดาษทุกครั้งที่เราอ่านหนังสือหน้าใหม่ๆนะครับในปัจจุบันนะครับทุกครั้งที่เราซื้อหนังสือเล่มใหม่มาเนี่ย เหมือนกับเราที่เราไม่จำเป็นต้องใช้มีดเพราะว่าในโรงงานนะครับเขากรีดหน้าหนังสือออกมาให้เราหมดแล้วนะครับแต่ถ้าย้อนกลับไปสมัยก่อนเลยนะครับ ถ้าหนังสือเป็นหนังสือทำมือเนี่ย เราจะต้องแล้วหนังสือทำมือนั้นเนี่ยมีการเย็บเล่มนะครับมีปกเราจำเป็นที่จะต้องมีตัวมีดกรีดหนังสือนะครับกรีดกระดาษเพื่อที่จะ กรีดกระดาษที่มันติดกันนะครับ ออกนะครับเพื่อที่จะได้อ่าน แยกหน้านะครับถ้าเราไม่กรีดหน้ามันจะติดกันแล้วเวลาเราเปิดหน้ากระดาษอ่านมันจะแบบซ้อนทับกันใช่ไหมครับเราจะไม่สามารถอ่านเนื้อหาหน้าถัดไปได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ด้วยความเป็นเชิงวัตถุที่เราสามารถมองได้ก็คือเราสามารถ ที่จะ รู้สึกว่าหนังสือเล่มนั้นมีความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นจากตัวอย่างที่เขาเล่ามาก็คือ ในสมัยก่อนเนี่ยมันจะมี การกินน้ำชาใช่ไหมครับเขายกตัวอย่างว่าเอ้ย มีผู้ชายคนหนึ่งนะที่เขาอ่านหนังสือไปด้วยแล้วก็ มีเนยทาขนมปังไปด้วยเนี่ยแล้วเขาใช้มีดเนยมีดหั่นเนยครับมากรีดหน้ากระดาษหนังสือนะครับถ้าเราเป็นคนที่รู้สึกรักหนังสือจะเป็นยังไงครับเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเนยมันสกปรกนะมาขีดหนังสือตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยแต่ว่า อีกมุมมองนึงนะครับก็กลายเป็นว่าหนังสือเล่มนั้นเนี่ย มีกลายเป็นหนังสือที่มีประวัติความเป็นมาเลยนะครับเพราะว่า เราจะเข้าใจถึงประวัติของผู้อ่านของเล่มนั้นได้ว่าเขาเป็นคนที่เอ้ยเขาชอบกินเนยนะแล้วมาขีดหนังสือเนี่ยกลายเป็นหนังสือเล่มนั้นเนี่ยก็มีความเอกลักษณ์เฉพาะหนังสือเล่มนั้นนะครับแตกต่างจากหนังสือที่เป็นเล่มเดียวกันแต่ว่าถูกใช้ ในบุคคลแตกต่างกันนั่นเองนะครับตรงนี้ก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า เฮ้ยมันน่าสนใจมันน่ามาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังนะครับแต่จริงประเด็นสำคัญก็มีแค่เรื่องของ การที่เราลองสังเกตหนังสือเล่มหนึ่งนะครับให้มีความเป็นวัตถุมากยิ่งขึ้นนะครับ ปัจจัยสำคัญทั้งหมดที่อยากจะนำมาเล่าก็มีประมาณนี้ครับ ยังไงก็ขอบคุณผู้ฟังนะครับที่ ฟังกันนะครับในคลิปนี้นะครับก็ เป็นคลิปแรกจากหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับก็อาจจะพูดกระตุกกระตักบ้างนะครับเหมือนกับ กลับมาตื่นเต้นกับไมค์เล็กน้อยนะครับแต่ก็ หวังว่าจะมีประโยชน์ให้คุณผู้ฟังบ้างไม่มากก็น้อยนะครับเพราะว่า ตัว ใจความสำคัญหรือว่าการนำ เรื่องราวในหนังสือมาทำคลิปตรงนี้เนี่ยผมก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า มันจะเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวนะครับ โดยเฉพาะการถ่ายทอดเรื่องราวที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจให้คุณผู้ฟังนะครับแต่ก็ นะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังรู้สึกว่าอยากที่จะให้ผมเนี่ยลอง เพิ่มแนวทางในการเล่าแบบอื่นสักหน่อยหรือว่าปรับปรุงตรงไหนก็ยังยินดีนะครับ รับฟังคำแนะนำจากคุณผู้ฟังทุกท่านเสมอนะครับ ยังไงก็ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับขอบคุณครับ